ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะครับ การ ทำ mission ของตัว KYVE หรือ ที่เขาเรียกกันว่า KYVE นะครับ บางคนเขาเรียกอย่างนั้น ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาต่อตัวของ Community Task นะครับ คืออย่างนี้ครับว่าผมเนี่ยก็ คราวที่แล้วนะครับ ก็จะมี สอนเรื่องตัวเคลมนะครับ หมุนวงล้ออะไรพวกนี้นะครับ ที่อยู่ในแท็บของ ตัว Faucet ตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปตามดูย้อนหลัง ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ทำทุกวันนะครับ2แท็บตัวเคลม นะครับ แล้วก็ ตัวหมุนวงล้อเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมที่อันหนึ่งนะครับ ที่ผมมักจะพลาดอยู่ บ่อยๆนะครับ ก็คือว่าลืมทำนะครับ ก็เลยแบบ มาเตือนเพื่อนๆนะครับว่า อันเนี้ยก็ อย่าลืมนะครับ มันเนี่ยนะครับ กิจกรรมนะครับ claim on Twitter นะครับ150 point อันเนี้ยนะครับ retweet นะครับ like tweet นะครับ follow tweet นะครับ ก็คือไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ตอนที่เรา เข้าไปนะครับ เข้าไปแชร์เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ KYVE Network เนี่ยนะครับ เราก็ ต้องไปกดไลค์ กดติดตาม follow เขาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องไป follow ด้วยนะครับ อย่าลืม follow กันนะครับ แล้วก็ตัวของ ไลค์กับ retweet ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรง claim on Discord อันนี้นะครับ ก็คือตัว faucet ที่เราทำการ copy ไปแปะในห้อง Discord นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมุนวงล้อนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยนะครับที่ผมมักจะลืมบ่อยๆ ก็คือตัว retweet Twitter กับ like Twitter นะครับ ซึ่งการที่เราจะทำตัว mission ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่ตรง Twitter Stat ตรงนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่า กิจกรรมโพสต์อันเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ คือ ตรงเนี้ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าตรง end date เนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่า มันจะหมดอายุที่วันนี้วันที่1อะไรแบบนี้เลยนะครับ เราอาจจะแบบ ไม่ทันแล้วแต่บางที ผมก็เห็นนะครับว่าวันที่เนี่ยมันก็มีแบบการปรับเปลี่ยน นะครับ ขยายระยะเวลาเพิ่มนะผมก็แนะนำเป็นอย่างนี้ว่าให้ ทุกคนนะครับ คลิกเข้าไป ที่ Twitter อันนี้นะครับ แล้วก็ไป ทำ mission like หรือ retweet like นะครับ และก็ retweet นะครับ หรือว่า quote นะครับ ก็คือเนี่ยครับไป like retweet นะครับ คือถ้าสมมุติอันที่เราทำนะอันนี้คือผมพลาดนะครับ มันก็จะเป็นกรอบสีแดงๆนะครับ ก็เรียกว่ายังไม่ได้ทำดีกว่านะครับ ก็แบบมันก็จะเป็นกรอบสีแดงๆนะครับ อันที่พลาดไปแล้วก็มีนะมันก็จะขึ้นแดง ส่วนอันที่ทำเนี่ยนะครับ มันก็จะ ขึ้นมาครับว่าเนี่ยครับได้ 40 point นะครับ ก็คือ เข้ามาเช็คบ่อยๆนะครับ เข้ามาคลิก ลิงก์ Twitter อันนี้นะครับ แล้วก็ทำการไลค์แล้วก็ retweet นะครับ ไลค์กับ ตรงส่วน quote นะครับ quote กับ retweet เนี่ยก็คือเหมือนเราเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะ quote หรือว่าจะ retweet ก็ได้นะครับ แต่ที่ต้องทำแน่ๆก็คือการไลค์นะครับ ครับวันนี้ก็มาเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็แบบมาเตือนตัวเองด้วยนะครับว่า กิจกรรมอันเนี้ยก็อย่าพลาดกันนะครับ เพราะว่า คะแนนเนี่ยเยอะมากนะครับ ถ้าลองนับดูเนี่ยก็ 1 2 3 4 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 24 24 24 โพสนะครับ ก็คูณ 40 เข้าไปครับ ก็โหก็ คะแนนก็เป็นพันเลยนะครับ ที่พลาดไปนะครับ กับกิจกรรมที่ใช้เวลาไม่มากนะครับ ไม่ง่ายแบบนี้ครับ ก็ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ สำหรับวิดีโอหน้าเดี๋ยว ผมจะมาแนะนำต่อนะครับ ของ KYVE นะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ